สวัสดีครับพบกันครับกับรายการทัวร์ทั่วทุ่งกะแอ้มออนทัวร์วันนี้ เราจะพา มาทัวร์กันที่หมู่บ้านห้วยราบนะครับ ครับนี่ก็คือเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านห้วยราบปากแควนะครับ ซึ่งเราจะทัวร์ไป วันนี้เราจะพาไปชม การหั่นยาสูบนะครับของชาวบ้านบ้านห้วยราบของเรา ก็เดี๋ยวชมเส้นทางการเดินทางต่อไปเลยครับ โอ้ลืมแนะนำครับวันนี้เรามากับฟิตเกียร์คันโก้นะครับของร้านชายนะครับ ภาพอาจมีการสั่นไหวนะครับเนื่องจากมันเป็นจักรยานไม่มีโช้ค ตอนนี้เราก็ ผ่านมาถึง บ้านหมอกำไรนะครับ ซึ่งมีการ นวดแผนไทยนะครับ เส้นทางอาจหารือโหดไปหน่อยนะครับแต่ก็อย่างมันนะครับ อ่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านห้วยราบแล้วนะครับเราจะไปดูกันว่ามีใครหั่นยากันหรือไม่นะครับ ยิว มาหาคนหั่นยา นี่แหละเจอแล้วครับ มาขอถ่ายรายการหน่อย
ที่จังหวัดนคร
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านห้วยราบปากแควนะครับซึ่งเรามาเจอการหั่นยาของชาวบ้านแล้วครับเราจะให้ดูภาพกันนะครับ นี่ครับ
คนไปชมทุ่ง
เอาคราวที่แล้วที่ยายเข้ากำยาอยู่ใช่ไหม นี่
แล้วนั่นแหละ
เดี๋ยวจอดรถก่อน
ไม่ไกลไม่ไกล
นี่เรามาให้ชมภาพการหั่นยาตรงแบบสไตล์โบราณนะครับเนาะ นี่ต้องมียายนั่งตากยาอยู่ด้วย
ขอบคุณมากมากเลยเดี๋ยวเลือกเพลง
นี่เป็นกรรมวิธี การหั่นยาสูบนะครับ
ขอบคุณมากมากเลยที่พิเศษให้ด้วย ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทุ่งทองอยู่อำเภอหนองบัวครับ จังหวัดนครสวรรค์
นี่เรามาอยู่ยายตากยากัน
ช่วยกันลำชีกันเลือกเพลงกันเข้ามา
เดี๋ยวคนร้อยยาไว้ที่หลังคนร้อยยาถ่ายไปแล้ว <laughs> มีคนร้อยยาด้วย
ว่าเมื่อกี่วันที่ผ่านมานี่เองฮะ
นี่เป็นการตากยาแล้วครับของคุณยายสุดสวยของเรา
ไปที่ดอนหอยหลอด ดอนหอยหลอดที่ไหน ดอนหอยหลอดก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ถ้า
หั่นตั้งแต่เช้าแล้วมั้งน่ะ
ในส่วนของน้ำหลด
ฮะ
เอามือแต่หมอ
ครับที่ดอยดอน
อ่า
ไปหันยากลับมาหันอีก
หอยหลอดนะครับหากว่าคุณฟังไปเที่ยวที่นั่น
อ๋ออ๋อฮักมาลอยด้วยเนาะ
หักมาลอย
หลายๆคน
ครับ
ที่ไปเที่ยวมีกระดาษเลื่อนกับตัวเองแล้วก็
นี่เป็นกรรมวิธีการตากยานะครับ
ไปหยอดปูนขาวได้หอยหลอดขึ้นมาทานกัน <laughs> ก็เป็นที่เที่ยวอีกหนึ่งที่แล้วนะฮะขอบคุณมากเลยที่ช่วยกันพูดลำชีขึ้นเลือกเพลงถามถึงเพลงกันเข้ามาครับส่งบทเพลงต่อไปก็แล้วกันครับบทเพลงที่ทางกู้ชีพบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแนะนำกันเข้ามาสว่างพอดีครูไวยพจน์เพชรสุพรรณครับ